Running faster, I'm going to the place no one has ever been before. You'll never get to me. You'll never get to me. You'll never get to me.
Be the inspiration you gotta be. Be the one for everyone to see.
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เจอักันเช่นเคยนะครับนานโนดีสุนะครับ
บ
แล้วก็
ผมบิ๊กบอสนะครับผม
อื ม
คนเดิมนี่เอง
ค่อนข้าง big ค่อนข้าง big
หมายถึงอะไร
อ่ะ ตัวตัว
โอเคครับ
ไม่ได้บูลลี่นะ เรา big เหมือนกัน
โอเค
อ่ะ โอเค เมื่อก่อนหน้านี้
ครับผม
เราก็ พูดคุยถึงเรื่องกระบะไปเรียบร้อยนะครับ ในการเปลี่ยนแปลง
ครับพี่โนตครับ
ก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงเจ้า mu-x นะ
อย่างที่ทุกคนรอคอยนะฮะ
ใครรอ
นั่นน่ะสิผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็อาจจะมีคนรอแหละ โอเค mu-x นะครับ mu-x เราเริ่มกันที่ตัวเริ่มต้นเลยดีปะ
ครับผม
ตัวเริ่มต้นนะครับ ที่มีเปลี่ยนเลยชัดๆเลยนะ ถ้าใครเคยดูคลิปจากคลิปกระบะมานะครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัวล้อแม็กขอบสิบเจ็ดที่มีเปลี่ยนลายนะครับนี่
อ่า ใช่ครับผม
ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดเปลี่ยนลายใหม่นะ แล้วก็ สียังมีอยู่เหมือนเดิมก็คือสีบรอนซ์เงินกับสีขาวมุก
ครับ
ไม่มีเพิ่มไม่มีเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ที่มีเปลี่ยนแปลงมาเลยนะครับ น้องบอสน้องบอสน้องบอส
ในตัว mu-X นะ ในตัว mu-X ของตัวเริ่มต้นเลยนะครับ
หน้าในตัว mu-x นะครับ นี่เลยน้องบอส
หน้าจอนะฮะ
พูดปากชัดๆ
มีเพิ่มหน้าจอ เจ็ด นิ้วขึ้นมานะครับผม
พร้อมกล้องถอย
ใช่ครับผม
อ่าก็ราคาราคาเนี่ยราคาเขาปรับเพิ่มขึ้นมา
เอาแน่นอนอยู่แล้วครับ
สองหมื่น บาท
ต้องปรับเพิ่มนะครับผม
เท่ากับตัวกระบะเกรด S เลยนะครับที่เราพูดถึงไป
ใช่ครับผม
ปรับเพิ่ม สองหมื่น ได้จอกล้องถอย ผมถือว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่าของแท้เนี่ยเบิกแพงมาก
ครับผม
แล้วก็ตัวสวิตช์ด้วย สวิตช์ที่พวงมาลัย
ครับพี่
มันก็จะมีมาพร้อมกันอยู่แล้ว ของแท้เนี่ยบอกเลยว่าเบิกแพงนะครับ เบิกแพงนะครับ ตัวจอกับกล้องถอยเนี่ยเบิกแพง ซึ่งเพิ่ม สองหมื่น ผมว่าคุ้มนะครับ แล้วก็ได้ตัวสวิตช์มาบวกกับตัวเหล็กที่มันขึ้นราคานะครับวัสดุในการประกอบในการผลิตรถเนี่ยมันขึ้นราคาอยู่แล้ว
ครับพี่
ซึ่งเป็นราคาที่เขาต้องปรับอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเขาก็ใส่ของเพิ่มมาให้ด้วย
ครับ
ถือว่าคุ้มครับ คุ้มมากนะครับ แล้วก็ตัว ล้อแม็กขอบสิบเจ็ด เปลี่ยนลายถูกไหม ม
ใช่ครับพี่โน้ตครับ
ีจอเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่น่าสนใจก็คือกล่องใส่แว่นตา
กันแดดสีดำข้างบน
กันแดดเหรอ
ผมไม่รู้ว่ากันแดดหรือเปล่า
มันต้องใส่ใส่แว่นตากันแดดได้อย่างเดียวไม่ใช่
อ๋อใช่ครับ
มันใส่แว่นตาอะไรก็ได้
ครับพี่โน้ตครับ
เออ มีกล่องเก็บแว่นตาเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ไฟส่องแผนที่ที่เป็นอันใหญ่ๆใหญ่ๆอ่ะที่เขาอยากได้กันอ่ะ
อืม
ปกติ Active เนี่ยมันจะเป็น ดวงเล็กๆ
กระจกธรรมดา
ดวงเล็กๆ
ตรงกลางใช่ไหมฮะ
ตรงข้างหน้าดิ ตรงข้างหน้าบนหัว
ครับผม
ที่เป็นดวงเล็กๆใช่ไหมอันนี้เขาเพิ่มมาเป็น
ครับพี่โน้ตครับ เป็นดวงใหญ่แล้ว
กล่องใส่แว่น แล้วก็เป็นไฟส่องแผนที่ดวงใหญ่ๆเหมือนแถวสอง
ครับผม
อ่า จะเป็นไฟแบบนั้นมานะครับ เนี่ยคือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในราคา สองหมื่น บาท พี่ว่าคุ้มมากนะครับสำหรับคนที่อยากได้เออ
แค่ได้จอก็คุ้มแล้วนะ ผมว่าแค่ได้จอก็คุ้มแล้วนะครับ
ได้จอมาก็คุ้มแล้วแต่
แต่สิ่งที่เสียดาย ที่ลูกค้าบางท่านเสียดายคือเบาะหนังนะฮะ
ไม่มา
ไม่มายังเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิม
ถูกต้องเบาะหนังไม่มานะครับ
เศร้าใจนะครับผม ในจุดนี้
แล้วก็ นอกนั้นก็เป็นระบบเดิมทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับ
ครับผม
ราคาเพิ่มขึ้นมา สองหมื่น บาทจากเดิม หนึ่งล้านหนึ่งแสน สามหมื่นสี่พัน นะครับก็จะเป็น
ครับผม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน แทนนะครับ อันนี้ในตัว Active นะครับ ส่วนขยับมา เมื่อก่อนเนี่ยจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Luxury
ครับพี่โน้ตครับ
อ่า Luxury เนี่ย เมื่อตอนเมื่อตอนต้นต้นปีเนี่ย เขาตัดตัว เกียร์ธรรมดาออกไปแล้ว เหลือ Luxury เกียร์ออโต้
อืม
มาถึงตอนนี้นะครับ ตัดทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เลย
ก็คือไม่มีแล้วนะครับ
<laughs> ใคร
ไม่มีแล้วนะครับ
ใครจะมาตามหา Luxury ก็คือหาไม่ได้นะครับ
ไม่มีแล้วครับผม
ก็จะไม่มีตัว Luxury แล้ว ก็จะจากตัว หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ ก็จะโดดไปเป็นตัว
ครับผม
หนึ่งจุดเก้า Elegant ไปเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ตัว Elegant เนี่ย ก็จะมีเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กับ สามพัน ถูกไหมน้องบอส
ครับผมพี่โน้ตครับ
ตัวรถมีเปลี่ยนไหม
ตัวรถ Elegant ใช่ไหมฮะ
อืม
มีเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนอะไรเอ่ย
เปลี่ยนแรกๆเลยคือล้อหรือเปล่าฮะ
อืม
อืมไม่ใช่สิตัวสีสิครับพี่โน้ตครับ ต้องเป็นตัวสีสิครับ
<laughs> โอเค เขาเขาไม่เรียกว่าเปลี่ยน เขาเรียกว่าเพิ่มสี
อ๋อ เพิ่มสีขึ้นมาฮะ
ไม่เออเรียกว่าเปลี่ยนถูกแล้ว เพราะว่ามันมีสีออกไปถูกไหม
ใช่ครับ
เออ สี สีที่ออกไปนะครับ ก็จะเป็น สีน้ำตาล
ใช่ครับผม
อ่า สีแดง สีเงินเงิน สีเทา แล้วก็สีดำ สีขาวมุกยังอยู่
ยังอยู่นะครับ
นะครับ แล้วก็สีน้ำตาลหายไป แล้วก็มาเพิ่มเป็นนี่เลย สีใหม่ สีน้ำเงินกาเซียไมก้า
อืม
เท่ไหม
ชื่อออกจะเท่อยู่นะฮะ
ไม่เคยเรียกเงี้ย เวลาลูกค้าถามก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเดียว
เดี๋ยวมีชื่อรหัสสีของมันนะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านใดที่จะมาเลือกสีนี้นะครับ บอกเป็นสีน้ำเงินได้นะครับ พวกเราเข้าใจนะฮะ
เพราะว่าส่วนใหญ่อีซูซุไม่ค่อยทำเฉดสีซ้ำสักเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับผม
อย่าง เคยมีลูกค้าถามว่า ทำเทาแลมโบทำไมไม่เก็บสีเทาตัวเก่าไว้
ครับ
เทาที่ออกเทาเทาดำอ่ะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องเฉดสี ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเข้ามาแล้วบอกดูสีเทาเนี่ย มันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ว่ามันเป็นเทาดำเทาเซอร์แมทตอนนั้นหรือว่าเป็นเทา
อืม ครับผม
โอเพกที่เป็นเทาแลมโบ
ก็คือลูกค้าไม่งงหรอก แต่คนที่งงคือพนักงาน
ใช่
ที่เขากันไว้นะครับ
เขาก็เลยทำเฉดไม่ให้ซ้ำกันนะครับเวลาเรียกก็สีแดงสีน้ำเงินสีบอลเงิน สีเทาสีดำสีขาวมุกอย่างเงี้ยมันก็จะชัดเจน
ครับผม
แต่ถ้า ลูกค้าหลายๆคนเขาจะเรียกตามในเล่ม ในเล่มสีบอลเงินเนี่ยเขาจะจดเป็นสีเทา
ครับ
ลูกค้าหลายคนบางทีเขาเรียกตาม ว่าเป็นสีเทา
ครับผม
เราก็จะ ลำบากหน่อย
<laughs> ที่ลูกค้าอยากรู้ครับว่าที่สีใหม่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาเพิ่มเงินไหมฮะ สีใหม่สีฟ้าไอ้สีน้ำเงินเนี่ยครับ
สีอันเนี้ยไม่ไม่เพิ่มครับก็เพิ่มอย่างเดียวก็คือสีขาวมุก
อ๋อก็เพิ่มเหมือนเดิมสีขาวมุกเพิ่มเหมือนเดิม
ใช่ใช่
มาตัดสีอะไรออกไป
ครับผม
สีขาวมุกเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ ตัวกระจังหน้านะครับนี่นี่ พี่ให้ดูตัวกระจังหน้า กระจังหน้า ก็คือง่ายๆก็คือเปลี่ยนไอซี่ที่เป็นสแตนที่เป็นโครเมียมอ่ะเป็นเป็น black chrome โอเคนะครับ ตัว Elegant นะครับก็มีเปลี่ยนใช่ไหมน้องบอสมีเปลี่ยนมีเปลี่ยนก็คืออ่า
ใช่ครับพี่โน้ตครับ
มีเพิ่ม เขาเรียกว่าฝาท้ายเป็นแบบ smart ใช่ปะ
ครับ
ที่เป็น step sensor
ใช่ครับพี่โน้ตครับ
step sensor คือยังไงเวลาเราเปิดฝาท้ายนะครับพกกุญแจไปนะครับแล้วเดินเข้าไปใกล้ฝาท้ายแบบตรงๆนะครับ
ครับผม
ให้มีเสียงร้องตีดนะครับแล้วเราก็ค่อยถอยหลังมาหนึ่งก้าว พอถอยหลังมาหนึ่งก้าวปุ๊บ ฝาท้ายก็จะเริ่มเปิดก็จะมีก่อนฝาท้ายจะเปิดเนี่ยจะมีตัวเสียงสัญญาณ ดังสองทีติ๊ดๆแล้วก็
อืม
ไฟเลี้ยวก็กระพริบพร้อมนะครับแล้วก็ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมานะครับอารมณ์เดียวกับที่เรากดเปิดที่สวิตช์
อ๋อ รีโมท
อ่ากดเปิดที่รีโมทก็ด้วยกดเปิดที่สวิตช์ฝาท้ายก็ด้วยนะครับมันก็จะติ๊ดๆก่อนแล้วมันก็ค่อยเปิดออกมานะครับ
อ๋อ ครับพี่โน้ตครับ เหมือนการกดปวดกดเปิดที่รีโมทเลย
เพียงแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องกดอะไรเลยเราเพียงแต่ว่าเดินเข้าไป
ครับพี่โน้ต เดินเข้าไปเปิด
เพราะตัวเนี้ยตัว step sensor เนี่ยเขา จะเป็นเหมือนเซนเซอร์ถอยเลยเหมือนเลยเหมือนเลยแต่ติดอยู่ตรง
อ๋อ
ติดอยู่ตรงฝาท้ายนะ
ครับพี่โน้ตครับ
อยู่ตรงฝาท้ายนะครับจะเป็นเหมือนเซนเซอร์ถอยติดอยู่ตรงฝาท้าย เวลาเราเดินไปนะครับเดินไปตรงๆเนี่ยเขาจะมีระยะในการจับ อ่าเขาจะมีระยะในการจับแล้วสั่งทำงานนะครับเขาถึงเรียกว่าเป็น step sensor อ่าเพราะว่ามันทำงานเป็น step step แรกการทำงานของมันก็คือ มันจะจับการเคลื่อนไหวก่อน
ครับพี่โน้ตครับ
ว่ามีคนอยู่ อ่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ พอมันจับเจอปุ๊บ step ต่อไปที่มันทำงานก็คือ จับดูว่าตำแหน่ง ชิดฝาท้ายเนี่ย มีคนมายืนหรือยังนะครับถ้ามีคนมายืนปุ๊บมาแล้วเขาจับเจอเรียบร้อยเข้าถึงกระบวนการทำงานนะครับ เขาก็จะมีเสียงเตือนแบบที่พี่บอก
อืม
ก็คือเสียงตีดขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ คนที่สั่งงานก็ต้องถอยหลังหนึ่งก้าวนะครับก็จะเป็น step ที่สามก็คือ step การ confirm ว่าจะเปิดฝาท้ายจริงๆแล้ว อ่า เขาเลยเรียกว่าเป็น step sensor เพราะมันทำงานเป็น step แค่นั้นเอง
อื ม
มันไม่ได้เป็นแบบ step แบบที่เดี๋ยวคนจะงงนะว่าเป็น step แบบฝาท้ายเปิดขึ้น step หนึ่ง step หนึ่งไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
เป็น step ในการสั่งงานเปิดฝาท้ายของเขานะครับ
อันนี้ก็คือถ้าลูกค้าท่านใดที่สงสัยว่าบางทีมันเริ่มไอ้ระบบนี้มันจะดีไหมใช่ไหมครับผม
อือฮึ
ว่าเวลาเดินผ่านแล้วมันทำทำงานเองขึ้นมาเองไม่ต้องตกใจนะครับคือถ้าสมมติแค่เดินผ่านเฉยๆไม่ได้ตามทำตามเงื่อนไขของมันมันก็จะไม่เปิดใช่ไหมครับ
อ่ะ อย่างนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนมันมีสองกรณีที่เดินผ่านก็คือคนอื่นเดินผ่าน
ครับพี่โน้ตครับ
คนอื่นเดินผ่านไม่ทำงานอยู่แล้วเพราะว่า
ไม่มีรีโมท
ไม่มีกุญแจ
อ่าโอเค
อ่ะ เจ้าของรถเดินผ่าน ก็คือเดินผ่านอย่างนี้
ครับผม
มีกุญแจ
ครับ
ไม่เปิดเพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับ
ต้องหยุดเพื่อให้เขาจับได้ว่าเราจะเปิดฝาท้ายเรารอเพื่อเปิดฝาท้ายอยู่ต้องหยุดอยู่กับที่
อ๋อ สักแป๊บหนึ่งก็คือไปยืนหยุดอยู่อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ได้ยินเสียงตืด อ่าแล้วเราก็ค่อยขยับออกมาซึ่งถ้าเราหันข้างอยู่นะครับ ถ้าเราหันข้างอยู่แล้วเราถอยหลังหนึ่งก้าวเขาจะไม่ทำงานเขาจะไม่เปิดให้
ครับ อื
เพราะว่าการถอยหลังของเราอ่ะสมมติรถยืนอยู่อย่างนี้ถูกไหมเรายืนอยู่อย่างนี้
มเข้าใจแล้วครับ ครับ
หันหน้าไปทางนี้เนาะอ่ายืนอย่างนี้
ครับผม
มันตืดแล้ว
ครับ
เราถอยหลังหนึ่งก้าว เราก็ยังอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ใช่ตำแหน่งที่ confirm เพื่อจะเปิดฝาท้าย
ครับผม
ก็ไม่เปิด แต่ถ้าเรายืนอยู่นี้ปุ๊บเสียงตืดมาเราขยับไปด้านข้างหนึ่งก้าว
แต่ถ้า ครับ ครับผม
อันเนี้ยเปิด
อ๋อ
การทำงานเขาจะมี
เข้าใจแล้วครับ
หลักการประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่า ไม่มีกุญแจไงก็ไม่เปิดนะครับสบายใจได้เลยนะครับ
ครับผม
ส่วนหลายๆคนบอกว่าทำไมไม่มีคลิกนะครับ คลิกเนี่ย ถามว่ามีโอกาสผิดพลาดไหม
มีฮะ
ก็มีเนาะก็มี
<laughs> มีครับ
ก็มี สมมุติว่า เรา เรานะเราตัวเราเนี่ยมีกุญแจถูกไหม
ครับพี่โน้ตครับ
มีกุญแจอยู่ในกระเป๋า แล้วเรายืนอยู่ใกล้รถพอดี
ครับผม
อ่าแล้วบังเอิญมีคนเดิน ก้มลงไปเก็บของอยู่ใต้รถเรา
อืม
เปิดไหม
ไม่เปิดปะครับ
คลิกสวิตช์
อ๋อถ้าคลิกสวิตช์เปิดครับผม
เออ นี่
เพราะว่ามันถือว่าทำตามเงื่อนไขของมันนะครับรีโมทอยู่ใกล้
ถูกต้อง ถูกต้อง เขาถึงไม่ทำคลิกสวิตช์มานะครับ ก็เลยทำเป็นตัว
ๆใช่ครับ
step sensor แทน ซึ่งต้องใช้หลาย step ในการเปิดเพื่อความปลอดภัยนี่แหละ
ครับพี่
ไม่ได้ทำให้มันยุ่งยากอะไรหรอก ก็เขาคิดมาแล้วแหละ เพื่อให้มันปลอดภัยที่สุดเนาะ
ก็คือเป็นระบบใหม่แล้ว
น่าเป็นระบบ
ไม่ละ ถ้ามันยังเป็นตัวล้าหลังอยู่ไอ้นั่นก็คือเปลี่ยนใหม่มาเลย
อ่า ถูกต้องให้มันใหม่มาเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
ก็หลายคนที่เรียกร้องคลิกสวิตช์ก็มาเป็นตัวนี้แทนนะครับ ซึ่งผมว่าโอเคนะ
ใช่ครับ
เงื่อนไขการทำงานของเขาดูรอบคอบดี
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบว่า เอ อาร์ เปิด เอ อาร์ ปิด ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าตัวเซนเซอร์จะ
เป็นยังไง
ทำงานได้
มี
ดีขนาดไหน
ใช่ครับ
หรือว่าจะเกิดผิดพลาดอะไรบ้างหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
นะครับเป็นของใหม่ยังไงเราต้องรอดูนะฮะ
อืมเรายังบอกไม่ได้นะครับว่ามันจะผิดพลาดไหม
ใช่ครับผม
ซึ่ง ข้อดีของ Isuzu อย่างหนึ่งก็คือ ไม่ค่อยทิ้งลูกค้า
ใช่ครับ
นึกออกไหมเวลารถมีปัญหาปุ๊บเข้าศูนย์มาเนี่ยเราทำเรื่องส่ง อาจจะใช้เวลาใช้เวลาอยู่แล้วทุก
ใช่ครับผม
ทุกทุกทุกที่แหละ ทุกแบบแหละ เวลามีปัญหาแก้ไขตรงเนี้ย เราต้องใช้เวลาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นานนานหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแบรนด์นั้นๆนะครับ
ใช่ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็คือไม่ค่อยทิ้งลูกค้า ไม่เคยทิ้งเลยดีกว่า ลูกค้ามีปัญหาก็เข้ามาคุยกันว่ามันเกิดจากอะไร เกิดความผิดพลาดตรงไหน ถ้าเกิดความผิดพลาดที่ผลิตภัณฑ์ ก็เคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
อ่ะ โอเค สำหรับเจ้าตัว Step Sensor ตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาในตัว Elegant มีเพิ่มอย่างเดียว เพิ่มอย่างเดียว
มีเพิ่มอย่างเดียวครับ
แล้วก็มีเปลี่ยนสีนะครับ ลายล้อลายเดิม
ใช่ครับผม
นะ เท่าที่เห็นอยู่ลายล้อลายเดิม ก็ราคาเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่น้องบอส
ราคาเพิ่มขึ้นมาห้าพันเท่านั้นนะครับผม
อ่าราคาเพิ่มมา ห้าพัน นะครับสำหรับตัว Elegant เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวท็อปของ mu-x นะครับ เป็นเกรด Ultimate นะ
ครับผม ใช่แล้วครับ
Ultimate เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าลูกค้าหลายคนพูดไปถึงตัว อ่า มาเลเซียที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนเราใช่ไหม
ครับผม
มีกล้อง สามร้อยหกสิบ
อืมที่มาเลเซียมีนะครับแต่ว่า
มี บ้านเราไม่มี
ที่เรา
ที่มันตัวมาเลเซียเนี่ยมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ม
ครับผีม
อ่าพวงมาลัยไฟฟ้า
อ่า
อ่าพ่วงมากับพวงมาลัยไฟฟ้าคือระบบที่มันดึงกลับเตือน
ครับ
หลังจากเตือนนอกเลนปุ๊บก็ดึงกลับด้วย
ใช่ครับผม
อ่า อันนี้คือพ่วงมากับระบบพวงมาลัยไฟฟ้า
แต่บ้านเรา
บ้านเรายังไม่มา
ยังไม่มานะครับ
ตัว Ultimate ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีสีเพิ่มขึ้นมานะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีตัว step sensor นะครับแล้วก็
มีเหมือนกันนะครับ
เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มี ร้อยยี่สิบ ที่เปลี่ยนลายล้อใหม่นะครับ
ครับผม
ร้อยยี่สิบ เปลี่ยนลายใหม่ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ ไปย้อนดูล้อลาย ของตัวเก่าลายคล้ายๆกันนะครับ แต่นี่เป็นขนาดขอบ
ครับผม
ยี่สิบ แล้วก็การตกแต่งอาจจะมีสวยงามกว่านะครับ เนื่องจากมันพัฒนามาเนาะส่วนตัวขอบ สิบเจ็ด ของ Active เนี่ยผมมองว่าคล้ายๆตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เดิม
ใช่ครับ
<laughs> คล้ายๆเลย
คล้ายๆกันนะเหมือนกับรถโรงพยาบาล
ดูทรงและคล้ายๆเลย แต่เป็นขอบเล็กกว่ามันเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบ
ใช่ครับ
เปลี่ยนลายใหม่ แล้วก็ การตกแต่งภายในนะครับ ตั้งแต่ Elegant และลืมพูดถึงเลย การตกแต่งภายในเปลี่ยนสีใหม่นะครับ แล้วก็มีเบาะ เบาะหนังเปลี่ยนสีใหม่นะครับ
เป็นสีแบบไหนครับพี่โน้ตครับ
เบาะหนังรู้สึกสีมันจะออกน้ำตาลครีมๆถ้าของเดิมของเดิมเลยเนี่ยมันจะออกน้ำตาลส้มถูกไหม
น้ำตาลครีม ใช่ครับ
น้ำตาลส้มๆ แต่เนี้ยมันจะออกน้ำตาลออกครีมๆหน่อย
ใช่ครับผม แต่ว่ามันจะเข้มกว่าเดิมนะฮะ
มัน มัน เราก็ยังไม่กล้าฟันธง เพราะว่าเราเห็นแต่ในรูปนึกออกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นรอดูตัวจริง ตัวจริงเรามีรีวิวให้ดูอยู่แล้วอันนี้เรามาพูดถึงเฉยๆว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างราคาขึ้นมาเท่านี้
ใช่ครับผม ใช่ครับตามตามข้อมูลที่ทางตรีเพชรให้มานะครับ
คุ้มไหม คุ้มไหม ใช่ใช่ ก็อย่างน้อยๆเราก็ดูจากรูปแหละเนาะที่เราเห็นเห็นกันนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ ช่วงล่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็
ครับผม
ล้อยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่เนี่ยเป็นกระทะหมดเหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้กลับมาใช้ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับ
ครับผม
หลายๆคนก็จะคิดว่า เสียดายใช่ไหมเมื่อก่อนนี้ออกรถไป
ใช่ครับ
ตัวล้ออะไหล่ได้เป็นล้อแม็กไปเลยสำหรับรถขอบ
ใช่ครับผม
สิบเจ็ด สิบแปด แต่ตอนนี้ก็คือเท่ากันนะครับล้อกระทะ
ไปรอกระทะละ ไปรอกระทะแล้วนะฮะ
ไม่มีไม่มีอะไรได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
ใช่ครับผม
โอเค นอกนั้น เท่าที่ผมดูในรูปนะครับ ผมว่าเหมือนเดิมนะครับ ก็มีกระจังหน้าที่เปลี่ยนที่ที่ที่บอกไปนะครับ ในตัว Elegant ที่มีเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ เป็น Black Chrome แล้วก็ ล้อแม็กเปลี่ยนลายที่ในตัวท็อปนะครับ แล้วก็ มี step sensor ของฝาท้ายในการเปิดฝาท้ายเพิ่มขึ้นมานะครับ
ใช่ครับผมการลง
ก็ราคานะครับสำหรับตัว Ultimate นะครับ หรือตัวท็อป ไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือขับสี่นะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นมา สองหมื่น บาทเท่ากับตัว Active เลย
ใช่ครับผม ในของที่ให้มาพี่โน้ตคิดว่าคุ้มไหมครับ
ถ้าถ้าเป็นตัว Ultimate พี่ว่าพี่ยังเฉยๆอยู่นะ ในราคาที่เพิ่มสองหมื่น
อืม
แต่ถ้าเป็นตัว Active พี่ว่าโอเค ราคาเพิ่ม
ใช่ครับผม
ล้อได้ล้อลายใหม่ แล้วก็ได้จอได้อะไรมานะครับ
นี่ถ้าได้สีเพิ่มขึ้นมานี่แจ่มเลยนะพี่โน้ต
แต่ที่ได้เปรียบเลยอ่ะ พี่ว่ามองพี่มองเป็นเป็น Elegant นะ ได้เปรียบ เพราะราคาขึ้นแค่
ใช่ครับ
ห้าพัน ลงมา ได้ภายในใหม่ ภายในสีใหม่ เบาะสีใหม่ มีสีตัวใหม่ แล้วก็
กระจังหน้าใหม่ด้วย
กระจังหน้าได้ตัวเดียวกับตัว Ultimate แล้วก็มี step
เซนเซอร์
sensor เหมือนตัว Ultimate
คุ้มเลย คือได้คุ้มเลย
คุ้มกว่าไหมพี่ว่าคุ้มกว่า
เพิ่มแค่ห้าพันผมว่าคุ้มกว่า
เพิ่ม ห้าพัน คุ้มกว่านะครับ ใครมองอยู่ตอนนี้ก็ถ้าคิดว่าไม่ได้ใช้พวกเอ่อ
ระบบเซ็นเซอร์นะ
พวกเอ่อเขาเรียกว่าระบบ เอ ดี เอ เอส เนาะ
ครับผม
พวก Adaptive Cruise Control พวกอะไรเนี้ย ถ้าคิดว่าไม่ได้ใช้นะครับ ตัว Elegant เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคาเพิ่มนิดเดียว แต่ได้ของมาเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ Cruise Control ก็มีให้ใช้ เพียงแต่ว่าไม่ใช่
ใช่
Adaptive ที่ทำงานแปรผันตามคันหน้าแค่นั้นเอง
ใช่ครับผม
นะครับ น่าสนใจมากนะครับสำหรับราคาก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็รถตัวจริงเช่นเคยนะครับ เจอกันที่ สิบสอง วันที่ สิบสอง ตุลา
มาแน่นอนครับ
วันที่ สิบสอง ตุลาเจอกันที่ศูนย์ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ของเราเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าใครมาไม่ถูกก็โทรหาน้องบอสได้เลยนะครับ ถามทาง
ใช่ครับผมที่เบอร์นะฮะศูนย์แปดสาม
ครับ
สองห้าสอง หกหกสามสามนะครับผม
อ่า add ไลน์ได้ด้วยนะครับ add ไลน์เข้าไปได้
ครับผม
สอบถามได้เลยนะครับ ถามทางก็โทรถามน้องบอสได้เลยนะครับซื้อรถก็โทรหาผม
ครับผม ตัวครับผม
เราเลยเราเลยโทรหาน้องบอสได้นะครับ ถูกใจใครก็โทรหาคนนั้นได้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ติดตามน้องบอสได้ที่
เพจนะครับผม Facebook นะครับ Isuzu Metro ชัยพฤกษ์กับเซลบอสนะครับผม
ชื่อเพจอะไรอ่ะชื่อลงชื่อเพจอะไร
อ่าผมจำไม่ได้ <laughs> อยู่ในช่วงเบอร์เบอร์จำไม่ได้แต่ว่าครับพบกับบอสได้ที่เพจชัยพฤกษ์เลยนะครับผมก็คือ Isuzu Metro ชัยพฤกษ์นะครับ
อ่า แล้วเพจน้องบอสชื่อ
Isuzu Metro ชัยพฤกษ์กับเซลบอสนะครับผม
ไม่ใช่เซลบอยอีซูเมโทรเชฟเลย
อ่าใช่ครับผมนั่นแหละครับสักอย่างหนึ่งนะฮะ
โอเคนะครับสำหรับผมนะครับนาย น.โน๊ต อีซูซุนะครับเพจ Facebook สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก นะครับโน้ตรับสายเอง add ไลน์ได้นะครับเบอร์นี้ หรือ ไม่มีแล้วนะครับฝากติดตามช่องนี้ด้วย
ไม่มี
Channel นาย น.โน๊ต อีซูซุนะครับ เดี๋ยวเราจะมี
ครับผม
รายการหลากหลายรายการมาให้ชมกันไม่เพียงแต่รีวิวรถอย่างเดียว ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะตัว mu-x นะครับ อยากรู้โปรโมชั่นตัวไหน
ครับผม
ทักมาสอบถามได้นะครับ ทั้งผมแล้วก็น้องบอสเลยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเป็นคลิปอะไรเราค่อยไปดูกัน
ได้ครับ
โอเคสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ